โอเค อ่ะ เพื่อนๆ วันนี้ฉันมีธุรกิจ ที่ให้เธอมีรายได้เดือนละ 300,000 บาททุกเดือน ลงทุนไม่เกิน 40,000 สนใจไหม เป็นสินค้าที่ 6,000 ล้านคนทั้งโลกต้องใช้ ทำแค่2ข้อได้ไหม 1 คือดื่มเองทุกวัน 2 ชวนคนดื่ม 6 คน ทำไมล่ะ ทำไมต้องมั่นใจว่าของฉันล่ะ ง่ายๆเลย จุดเด่นของฉันนะ อร่อย และทำให้เธอได้สุขภาพ และสำคัญคือมันประหยัด ราคาเริ่มต้นแค่ 15 บาทต่อแก้ว เธอดูนะ วันนี้เนี่ย เธอเป็นคนเลือกได้เลย รายได้เริ่มต้น 60,000 บาทต่อเดือน เมื่อเธอเลือกลงทุนแบบ A คือ 5,500 บาท 180,000 บาทต่อเดือน เมื่อเธอลงทุน 16,000 บาท 300,000 บาทต่อเดือน เมื่อเธอลงทุน 39,000 บาท โปรเจกต์ที่ท่านเชิญเธอวันนี้คือรายได้ 300,000 บาททุกเดือน เพราะฉะนั้นเธอเป็นคนเลือกเลยนะว่าเธออยากมีรายได้เท่าไหร่ ทำ2ข้อ ดื่มเองทุกวัน ชวนคนดื่ม6คน เพราะฉะนั้นเมื่อเธอชวนคนดื่มได้6คน เธอก็จะมีรายได้3คู่ ก็คือ 40,000 บาท คืนทุนยัง คืนทุนแล้ว แล้วเมื่อเพื่อนของเธอดื่มเองทุกวัน แล้วชวนคนดื่มคนละ6คน เพื่อนของเธอก็จะมีรายได้ เหมือนเธอ แล้วเธอก็จะมีรายได้ 100,000 บาท แล้วหลังจากนั้นทุกคนทำเหมือนเธอ อย่าลืมนะว่าการทำธุรกิจเราต้องคิดเหมือนกัน พูดเหมือนกัน ทำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเธอคิดเหมือนฉันคือ 300,000 บาททุกเดือน เธอพูดเหมือนฉัน เธอทำเหมือนฉัน ทุกคนทำเหมือนกัน 108 คู่ เธอก็จะมีรายได้ 600,000 บาท แล้วเมื่อกลายเป็น 648 คู่ เธอก็จะมีรายได้ 3,500,000 บาท เธออย่าลืมนะ โลกทั้งใบของเรามีประชากร 6,000 ล้านคน เราทำกันจริงๆจังๆ เอาเปอร์เซ็นต์เดียวพอเพื่อน ก็จะมีคนทำกับเรา 60 ล้านคน 60 ล้านคน ขอแค่ 600 คู่ เห็นหรือยังว่า 3,500,000 เธอก็ได้ละ เธอเห็นไหมว่าโครงการของฉัน 300,000 บาททุกเดือนมันเป็นไปได้ เธอเห็นไหมอ่ะ 300,000 บาทต่อเดือนน้อยไปไหม ถ้าน้อยไป เธอไม่ต้องกลัวนะว่าทำกับฉันแล้ว ถ้าวันหนึ่งได้ 300,000 บาททุกเดือนแล้ว รายได้มันติดแคป ไม่ต้องกังวล ตำแหน่งของเรามีให้เลือก 8 ตำแหน่ง ถ้าเมื่อเธอมีได้ 300,000 บาททุกเดือนแล้ว เธอทำตำแหน่งนะ แล้วเมื่อเธอมีตำแหน่งตั้งแต่ Emerald ขึ้นไป Diamond ขึ้นไปจนถึงสูงสุดคือ Crown Ambassador เธอก็จะมีรายได้ถึงเดือนละ 30 ล้านบาท เธอเห็นโอกาสนี้เหมือนเราไหม ทำง่ายๆแค่นี้ได้ไหม ทำแค่นี้ นะ โอเค